รายการปุ่ม
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเจมบอลคนขี้เล่นเช่นเคยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยกันแล้วนะครับว่า Lucky Patcher ใช้ยังไงและเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ
One UI Home. Hi QMP.
อันดับแรกต้องไปติด
สาม
Recorder.
ตั้งมาก่อนนะครับ
อยู่ในเพจจะเจอ
แล้วก็
โทรศัพท์ หน้าที่สามจากสี่
หาแอปของท่านเลยนะครับ
หน้าจอหลัก
Tab.
เสียง
ปั๊บ
YouTube Vanced. Luke.
นี่เห็นแล้วครับ Lucky Patcher ของท่านก็อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าหน่อยถึง
Y. Patcher.
รายละเอียดไม่อยู่ในเพจจะเจอ
ถึง ถึงจะได้อัพ มันจะได้อัปเดตได้หลาย ๆ เวอร์ชันนะครับ มันขึ้นยังไงครับ
Required permissions. Read external storage. Write external storage need to work with files.
ของผมมันขึ้นยังไงของท่านจะขึ้นยังไงก็ไม่รู้
Without it, Lucky Patcher will not work. Optional permissions. Access course location. Red phone state. Use for provide.
ปุ่ม
มากดตรงนี้นะครับ นี่
Luke. Go. Y. Patcher.
ขณะใช้แอปปุ่ม แอปนี้อาจต้องการเข้าถึงตำแหน่งของคุณตลอดเวลา เฉพาะครั้งนี้ ขณะใช้แอปปุ่ม
กดขนาดใช้แอป
อนุญาตให้
Luke. Go. Y. Patcher.
โอ ปฏิเสธ อนุญาต
กดอนุญาตไป
อนุญาตให้ อนุญาตปุ่ม
กดอนุญาตไป
เข้าถึงไฟล์ทั้งหมด เข้าถึงไฟล์ อนุญาตให้เข้าถึงทุกไฟล์เลือกไว้เปิดใช้งานอยู่สวิตสามจากสี่
ของท่านยังไม่เลือกไว้ครับ ก็ก็เลือกไว้นะครับ
แอป
นี่ครับ
หาตำแหน่งขึ้น
เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดออกมาได้เลย
เข้าถึงไฟล์ทั้งหมด
Google off.
คำเตือน
Google often defines Lucky Patcher as a virus, but it's not. To remove this reminder, launch Google Play and in the settings disable.
ยังไม่เลือก
Don't show this dialog again.
ช่องทำเครื่องหมาย
นะครับ ตรงนี้อย่าแสดงหน้าต่างนี้อีกนะครับ ก็คือได้ไปปิด Google Play Protect นะครับ อันดับแรกเราก็จะพากันไป เดี๋ยวจะพาไปปิด Google Play Protect กันเลยครับผม
ไม่ปุ่ม ใช่ ปุ่ม
กดใช่ไปครับ
มีเวอร์ชันใหม่ของ
Lucky.
อ่าขออภัยด้วยครับ
อัพไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งครับ
มี
Start. KKO.
ไม่อัปเดตปุ่ม ไม่
กดไม่ไปก่อน
คำเตือน ใช่ ปุ่ม
กดใช่ไปเลยครับ
Luke. Go. Y. Patcher. Play Protect. Play Store.
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เปิดปุ่ม
นะครับ ของคุณจะเป็น
เปิดการสแกนด้วย เปิด
Play Protect.
ของคุณยังไม่ใช่แบบนี้
จะตรวจหาการดูข้อมูลเพิ่มเติมนำทาง การตั้งค่า
มาดูมาการตั้งการตั้ง
การตั้งค่า
ค่าครับ
Play Protect.
สปรับปรุงการตรวจหา ทั่วไป สแกนแอปด้วย
Play Protect. Play Protect.
สแกนอุปกรณ์นี้ และเตือนให้คุณทราบเกี่ยวกับแอปที่เป็นอันตรายได้ ปิดสวิตช์
ปิดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ
Play Protect.
ถ้าไม่งั้น
Play Protect.
Google จะรู้นะครับว่าเราเอาแอปที่เป็นอันตรายขึ้นมาครับ
Luke. Go. Y. L P.
ค้นหา
นะครับ เสร็จแล้วครับเราก็เข้ามาทุกครั้งจะเป็นหน้าต่างแบบแสดงให้ปิด Google Play Protect นะครับ แล้วก็กระแตะตรงเลือก Don't Show Again นะครับ
ช่วยเหลือ
In Clubhouse. Engine.
นะครับ
Info.
ไม่อยู่ในรายการ
อันนะครับ แล้วผมจะสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับนะครับ
One UI.
ไปหาแอปของท่านที่ท่านต้องการ
หน้าหน้าที่สองจากสี่หน้าที่หนึ่งจากสี่หน้า
ใส่มอดเลยครับ
Hi, YouTube. Hi Q.
วิทยุ
Hi QMP.
ส
รอผมสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมไปติดตั้ง
หยุดชั่วคราว ปุ่ม
แอปที่ผมต้องการจะใส่มอดก่อนนะครับผม เอานะครับ ก็หามาได้แล้วนะครับ คือแอป
หยุด หยุดชั่วคราว ปุ่ม
ผมจะยกตัวอย่างเกมสักเกมหนึ่งนะครับ
One UI Home.
การตั้งค่า
ที่เป็นแบบออฟไลน์นะครับ
YouTube.
นะครับ ก็ไปดูใน Play Store ก่อนนะครับ
High.
วิทยุ
High. U. Video. Play Store.
นะครับ
Play Store.
28%ของ 309
MB.
ไม่อยู่ในเพจจะเจอแสดงรายการที่1ถึง6จาก
อันนะครับ ก็รอก่อนครับ
15 หน้าที่3หน้า
Play High QMP. Record.
3นาฬิกหยุดชั่วคราวปุ่ม
เอาก็พักสักครู่ก่อนนะครับ ไปไปติดตั้งแอปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่านะครับ ก็กำลังติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ
One UI.
อ่าผมก็ไปดูกันนะครับ
Video show.
หน้าที่ 3 จาก 4 หน้าที่ 4
ดูก่อนครับแอปที่เราต้องการให้คือแอปอะไรเอ่ย
Rewards. Engines.
หน้าที่ 1หน้าหน้าที่ 3 จาก
เดี๋ยวก่อนครับกำลังจะตั้งไงครับ
หน้าที่ 3 จาก 4 หน้าเริ่มต้น หน้าที่ 2 จาก หน้า โทรศัพท์ หน้า
Rewards. S- Engine. Blind Legend.
โอเคเราก็ได้แอปที่เราต้องการ
หน้าที่ 3 จาก 4 หน้าเริ่มต้น
จะใส่ mod มาแล้วครับเพื่อหา Lucky Patcher ของท่านให้เจอนะครับ
Tab.
สอง
WhatsApp. Luke. Go.
ปั๊บอย่างนี้ นี่แตะเข้าไป
เปลี่ยนการเข้าถึงตำแหน่งสำหรับ
Luke. Go. Y. R. Patcher.
ไหม แอบ คงไว้เมื่อมีการใช้แอบปุ่ม แอบนี้ต้องการเข้าถึงตำแหน่งของคุณตลอดเวลา คงไว้ คงไว้
อ่านะครับคงไว้เมื่อมีการใช้แอป
One UI Home. Luke. Go.
คำเตือน
Google often defines Lucky Patcher as a virus.
นะครับ
ยังไม่เลือก
Don't show this dialog again.
เดี๋ยวครับถ้าใครยังไม่ติ๊กตรงนี้ไว้ก็จะขึ้นนะครับ
ช่องทำเครื่องหมาย
แล้วก็ติ๊กไว้ครับ
เลือกไว้
นะครับ ก็
มาก ใช่
ก็ใช่ไปเลย
Luke. Go. Y. R. Patcher.
นะครับ
Play Protect. Play Store.
เปิดการสแกนด้วยภาษาที่พูด
นะครับ ปิด Google Play Protect ที่เรียบร้อย
รายละเอียดสำหรับแอปค้นหา
หลาย ๆ คนก็ปิดไป
Google Play.
นำทางขึ้นเลือกแล้วสำหรับคุณ
แล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
YouTube Vanced. Luke.
Lucky Patcher
Go. Y. R. Patcher.
โอเค
Open navigation drawer.
ปุ่มไม่อยู่ในเพจจะเจอ
มันขึ้น Open Navigation
แสดงรายการที่1ถึง 11 จาก 415
Open Navigation ขึ้นจอนะครับ
Start app consent.
คุณภาพมุมมองเว็บ
Start app consent.
คุณภาพมุมมองเว็บ
This app. Start. Start IO services. Click agree to consent.
นะครับก็มีโฆษณาด้วยครับ
Agree. Disagree. Don't collect advanced data.
นะครับ
Start up.
แถบการนำทางกลับปุ่ม
กลับออกมาเลยครับ
ตรวจพบการอัปเดตไม่ปุ่ม ตรวจพบการอัปเดต
อย่าเพิ่งอัปเดตครับ อัปเดตไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะรู้จักวิธีการอัปเดตแล้วเนาะนะครับ
X. X.
แปด
เดี๋ยวแป๊บหนึงครับ
แนว ตัวเลือกเพิ่ม
Google Play Store Play Store.
คุณภาพ
แป๊บหนึงครับ
แถบการนำทาง
Google Play Store Play Store.
ตรวจพบการอัปเดต
New custom patches. Start app. X. K.
อัปเดตมา
กดไม่ไปก่อน
Luke. L. P.
ค้นหา ช่วย
Inf. Blind Legend.
พบโฆษณาของ
นี่
Google.
เจฟที่เราต้องการครับ ที่ต้องการใส่ mod มาแล้วครับ
แสดงรายเกี่ยวกับแอป
ของผมเคยใส่ mod มาหลายครั้ง
แนวตั้งแสดงรายการที่1ถึง 6จาก 420
มันก็จะจำได้นะครับ ว่าผมเคยใส่ mod มาก่อนนะครับ นะครับ
Blind. Info. N. Facebook. N. Club. Info. Blind Legend. Google. Int.
คุณภาพอยู่ในรายการ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
เกี่ยวกับแอป
นะครับ เกี่ยวกับแอป
เปิดเมนูเพศ
เมนูเพจแตะเข้ามาตรงนี้เลยครับ
สร้างไฟล์
ปั๊บตรงนี้
A P A A P K
หาตรงนี้ครับ
ที่สร้างใหม่เพื่อจำลองการซื้อในแอป และ
L V L.
นะครับ ที่จริงแล้วคนต้องปัดมาติ๊กตรง
สร้างแอปนี้ใหม่
Sup, patches for M.
เดี๋ยวครับหากันครับ
Pat. Pat. Support patch for in-app emulate.
แนวนอน
เดี๋ยวแป๊บนึง
แนวตั้ง
เป็นแนวนอนแนวตั้ง
Support patch. Pat. Patches.
แป๊บนึงครับ
Sup, patch. Support patch for in-app emulation. Reassembly decks. It will last a very long time. Redirect billing to Lucky Patcher without proxy server for emulation of in-app purchases. If this method did not work, for some reason, you can use method support patch for in-app emulation. Proxy server. Dot. If patch to Android signature verification status always true is not applied, this support patch can help.
เลือกไว้ ช่องทำเครื่องหมาย
นี่ครับ โดยที่ผมเซตค่าไว้ให้นะครับ มันก็จะเลือกไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็
Support patches for emulating license check and in-app purchases.
ถ้าคน ตาดีนะครับก็ จิ้มไปตรงสร้างแอปนี้ใหม่ สร้าง
สร้างแอปนี้ใหม่ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
สร้างแอปนี้ใหม่นะครับแต่คนตาบอดก็ปัดซ้ายมานะครับ แล้วก็ double tap เข้าไปเลยครับ ส่วนคนตาดีก็จิ้มเข้าไปครับ
คำเตือน
This rebuilt application will only work with Lucky Patcher installed.
คำเตือน ตกลง ยังไม่เลือก
Don't show this dialog.
เลือกไว้
เลขตัวนี้ไว้อีกนะครับ
ตกลง
กดตกลงไป
โปรดรอ 0%แถบความคืบหน้า
ก็รอมันไปก่อนนะครับ ระยะนี้
Blind Legend.
สนับสนุนการแพทย์สำหรับ และการไปที่ไฟล์ปุ่ม
เนี่ยครับ อันนี้ครับก็ปัดขวาหนึ่งครั้งมาหาที่ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็แตะเข้าไป
Luke. Y. Patcher.
ติดตั้งอยู่ในรายการถอนการติดตั้งและติดตั้ง
นะครับ ขอไปนะครับที่มีเสียงข้อความเข้ามาครับอ่าครับ
ติดตั้ง
แล้วก็ปัดมาหาตรงนี้ครับ
ถอนการติดตั้งและติดตั้ง
ถอนการติดตั้งและติดตั้งนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป
ถอนการติดตั้งและติดตั้ง เลือกไว้
Make data and cache backups for installation.
ช่องทำเครื่องหมาย
นะครับ แล้วก็
ไม่ใช่ ปุ่ม
เขาก็จะเลือกไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปส่วนของใครยังไม่เลือกก็กดเลือก ไว้
Blind Legend.
ต้องการถอนการติดตกลง
กดตกลงไปเลย แล้วก็จะขึ้นมาให้ติดตั้งแบบเวอร์ชัน
กำลังถอนการติดตั้ง
A ครับ APK ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ใส่ mod ไว้แล้วนะครับ
โปรดรอ
Blind Legend.
ต้องการ ติดตั้ง
กดติดตั้งไปเลย
โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจ
นะครับ
Blind Legend.
เอารอแป๊บแป๊บนะครับ
กำลังติดตั้ง
อ่ารอมันก่อนนะครับ
โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจติดตั้งแอป เสร็จ เปิดปุ่ม
ผมจะพาวิธีการ ผมจะพาไปซื้อนะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอาบาลิสก็หาเกมที่
โทรศัพท์ หน้าที่
ก็หาแอปหรือเกมที่คุณที่คุณ
หน้า
Engine sound.
ทำทำอะไรไว้ก่อนหน้า
หน้าที่หนึ่งจาก หน้าจอแอปหน้าที่หนึ่งจากสิบเอ็ด
นี้นะครับ
เพิ่มทางลัดไปยัง
Blind Legend.
บนหน้าจอหลัก หน้าที่สิบจากสิบหน้าแท็บ
หลายๆคนก็นะครับ
หน้าหลักปุ่มล่าสุดปุ่ม
One UI Home.
โทรศัพท์ หน้า หน้า
Blind Legend.
นะครับ ผมก็จะแตะเข้ามาในเกมนะครับ อันนี้ผมจะบอก
อนุญาตให้
Blind Legend.
ผมไม่ไม่ได้เข้ามาเพื่อเล่นนะครับ
อนุญาตให้ อนุญาตปุ่ม
เข้ามาเพื่อจะพาทุกท่าน ไปซื้อนะครับปิดทอแบ็กให้เรียบร้อย
Blind Legend.
ปิด
Talkback.
อยู่
โอเค
Loading.
นะครับ เอาลงค่อยๆนะครับ
Welcome to A Blind Legend. Main menu. Continue a game. To go back to the main new game.
นี่ครับ ที่จริงเมนูซื้อชีวิตอย่างนี้ ที่จริง
Settings.
มันจะมีนะครับ
Credits. Sign up to the newsletter. If you are blind,
Buy Life นะครับ แล้วก็แตะเข้าไป
let someone help you.
แล้วเราก็ไปหา แล้วก็ปัดไปตรงสุดท้ายครับ ถ้าจะซื้อชีวิตแพ็กเกจชีวิตแบบไม่จำกัดครับ แล้วก็แตะเข้าไป ส่วนในหน้าต่างของปกติแล้วจะเป็นของของ Google นะครับ แต่พอพอใส่หมด ไปแล้วก็จะขึ้นของ
Sign up to the newsletter.
Lucky Patcher นะครับ
If you are blind.
แล้วก็จะปัด ถ้าอยากทดลองใช้ก็บันทึก
ซ่อนหน้าจอแล้ว
บันทึกการสั่ง ซื้ออะไรเนี่ยแล้วก็เลือกไว้
Audio Lab.
ถ้าอยากให้แบบว่าเราเข้าไปซื้อแล้วซื้อได้เลยครับก็ติ๊กเลือกอันที่สองไว้นะครับ ครับ แล้วก็กดใช่ไปเลยนะครับ มันก็จะใช้งานได้นะครับ
Accessible fun.
สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
หน้าที่สามหน้าที่หน้าที่ หน้าที่หน้าที่ หน้าที่สามจากหน้าที่
High QMP.
หยุด หยุด หยุด